ดวงคนเกิดวันศุกร์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ดวงชะตาเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร โดยคลิปนี้จะประกอบไปด้วยความรัก คนโสด คนมีคู่ การงานนะครับสำหรับคนที่กำลังหางาน คนที่มีงานทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะ หรือธุรกิจส่วนตัว รวมไปถึงเรื่องของการเงิน โชคลาภ ต่อด้วยสุขภาพ และปิดท้ายนะครับด้วยเลขมงคล ดวงของคนเกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูในเรื่องของพื้นดวงนะ อดีตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ พิสูจน์ความเป็นพ่อนะครับ แต่ไพ่ขึ้นนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับ หนุมานแล้วก็มัจฉานุนะครับ ที่ กำลังที่จะพิสูจน์ความเป็นพ่อของตนเองนะ มันหมายถึงเรื่องของพลังงานที่เราจะได้รับพลังงานที่ดีนะ มาก่อนในเรื่องอดีตเรื่องต่างๆที่ เป็นสิ่งที่เราต้องพิสูจน์ความรู้พิสูจน์ความสามารถเพื่อที่จะได้เกิดความสำเร็จมากขึ้น มันมีโอกาสนะไพ่ขึ้นเป็นสามดาบเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งที่เราพยายามสิ่งที่เราทำมันอาจทำให้เรารู้สึกปวดใจนะมันอาจทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจไม่กังวลใจกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องใช้ความเพียรใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอย่างไรต่อดูซิปัจจุบันปั๊บไพ่ขึ้นเป็นสารวตีนะครับคือไพ่นี้เป็นไพ่เกี่ยวกับสติปัญญานะเพราะว่าเป็นในเรื่องของการใช้สติปัญญาการใช้ความคิดจะทำให้เราเนี่ยเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้นะครับในส่วนไพ่นี้นะครับเป็นไพ่เจ็ดไม้นะครับความเพียรความพยายามการตัดสินใจของเรานะการลงมือทำคิดแล้วก็ต้องลงมือทำอย่างทันด่วนทันทีทันการในปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นให้ดีที่สุดนะครับในเรื่องต่างๆที่เราพิสูจน์มาเยอะและในอดีตนะครับในปัจจุบันเป็นเรื่องของการกระทำที่จะสามารถทำให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยนะก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะทำแบบไหนรูปแบบใดวางแผนอย่างไรมากกว่าอ่ะดูซิว่าอนาคตล่ะปั๊บ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระอังคารนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชาแห่งไม้นะครับราชาไม้หมายถึงเรื่องของสิ่งที่ เราทำต่อสู้ต่อแล้วก็จะเกิดความสำเร็จด้วยนะครับในเรื่องต่างๆนะไพ่ขึ้นเป็นพระอังคารหมายถึงการตะลุยการต่อสู้เพราะพระอังคารเนี่ยท่านเป็นเทพแห่งสงครามนะครับต่อสู้ทุกอย่างแต่ต้องใช้ความเพียรพยายามหน่อยสู้หน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เกินกำลังตัวของตัวคุณเองอยู่แล้วนะครับจงเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นในความรู้เชื่อมั่นในทักษะของตัวคุณเองและเราจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูในเรื่องของคนโสดดีกว่านะครับคนโสดในช่วงนี้เป็นอย่างไรปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องรีบนะในเรื่องของความรักมามีมามีไปนะมีเรื่องของความทุกข์มีเรื่องของความสุข ผ่านพ้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่างไรต่อไพ่ขึ้นเป็นเทวดาหาความสุขของตัวเราให้เจอหาความสุขของเราให้พบนะในเรื่องความรักเราชอบแบบไหนรู้สึกอย่างไรนะครับก็ทำให้จิตใจตัวเราดียิ่งขึ้นอย่างดีที่สุดเลยนะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นทั้งอดีตจนถึงปัจจุบันนะในเรื่องต่างๆก็อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากเอาชนะจิตใจตัวเราเพียงแค่ว่าเราเรียนรู้สิ่งไหนมาบ้างในเรื่องของความรักและตัวคุณเองนะจะค้นพบในเรื่องของความรักที่ถูกใจความรักที่เรารู้สึกดีกับมันนะอยู่ที่ว่าคุณเองจะเลือกอย่างไรมากกว่าในเรื่องของการหาความสุขการหาตัวตนในเรื่องของความรักที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่นะคนมีคู่ตัวคุณเองเป็นอย่างไรเรื่องคนมีคู่ดูซิ ปั๊บคนมีคู่ไพ่ขึ้นทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะเรื่องคู่เริ่มดียิ่งขึ้นแล้วในเรื่องต่างๆเรื่องความเข้าใจเรื่องการสร้างความสุขร่วมกันนะอะอย่างไรต่อปั๊บไพ่ขึ้นได้รับนะถ้ามีของขวัญมีการเซอร์ไพรส์กันก็จะทำให้เสริมเรื่องของความรักของตัวคุณเองและคู่เนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะมันถูกใจมากขึ้นกว่าเดิม เอกลักษณ์เฉพาะตัวหมายถึงนิสัยใจคอของตัวคุณเองด้วยของคู่ของคุณด้วยนะครับในเรื่องต่างๆที่ต้องทำความเข้าใจกันเรื่อยๆนะไม่จำเป็นต้องวันนี้ต้องเข้าใจทุกอย่างเป็นไปไม่ได้แต่คุณเองค่อยๆเรียนรู้นะครับในสิ่งที่ความรักมันเป็นเรียนรู้ถึงนิสัยใจคอเรียนรู้สิ่งที่เป็นในปัจจุบันและจะทำให้มันเติมเต็มความรักเติมเต็มความรู้สึกที่ดีเติมเต็มความสุขไปทางที่ดีได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เรามาดูซิว่าในเรื่องของการงานล่ะการงานของคนที่กำลังหางานนะครับจะได้งานทำไหมในช่วงนี้ดูซิปั๊บในเรื่องงานไพ่ขึ้นในเรื่องของการปิดล็อกนะครับปิดล็อกอะไรดูซิปั๊บปิดล็อกในเรื่องของจิตใจนะปิดล็อกในเรื่องของการตัดสินใจมันฟังคำคนเยอะเกินนะเลยเกิดความไม่มั่นใจตัวเองค่อนข้างมาก ไม่ว่าใครจะพูดอะไรอย่างไรก็เฮ้ยหรือเราเองเป็นอย่างนั้นนะเฮ้ยหรือเราเองเป็นอย่างนี้นะคุณต้องเชื่อมั่นในความเป็นตัวเราให้เยอะๆความรู้ทักษะไพ่ขึ้นปัจจุบันแล้วเรามีอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราต้องลงมือทำให้เต็มที่นะอย่างไรต่อปั๊บเนี่ยมันล่อลวงนะเห็นไหม มันเป็นสิ่งที่ล่อลวงทาง ความคิดเห็นนะครับเป็นสิ่งที่เขาคนนั้นที่พูดแบบว่าเฮ้ยเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้เราทำไม่ได้หรอกแล้วเราก็เชื่อมั่นในคำพูดเขาทั้งที่เขาไม่รู้จักอะไรเราเลยตัวเราเองยังรู้จักตัวเรามากกว่าเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปหลงคำคนสิ่งลบๆคนอื่นจนมันบดบังความเป็นจริงตัวคุณเองก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะจะทำให้ส่งผลกระทบในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานของคุณเองมากเลยทีเดียวนะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วไพ่จะแนะนำอะไรบ้าง ไพ่แนะนำในเรื่องของการศึกษานะครับไพ่แนะนำในเรื่องของการกระทำหลายๆอย่างในเรื่องของ การเรียนรู้การศึกษาอะไรที่ไม่รู้ก็ศึกษานะไม่ได้ยากอะไรนะครับอ่ะอย่างไรต่อปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการสวดมนต์นะในเรื่องของการปรับจิตใจให้มั่นคงนะครับในเรื่องของการที่หลงคำคนมากเกินไปพอมันหลงคำคนแล้วมันก็จะเกิดทำให้เราหลงเชื่อคำพูดคนนั้นคนนู้นคนนี้ว่าเป็นเรื่องจริงเราเป็นอย่างนั้นอย่างนู้นจริงโดยที่เราไม่ได้ไปคิดวิเคราะห์อะไรเลยอันนี้ระวังให้ดีต้องใช้สติปัญญาเป็นอย่างมากไพ่ขึ้นการให้การแบ่งปันหมายถึงการ ดูในเรื่องของ ความผิดพลาดนะในเรื่องของตัวเราด้วยเราก็ดูในเรื่องของผู้คนรอบข้างด้วยไอ้ความผิดพลาดมันก็มีกันได้ทุกคนแหละอยู่ที่ว่าเราจะลุกขึ้นสู้เราจะเริ่มต้นใหม่ทำใหม่ทำให้เก่งกาจขึ้นอย่างไรนั่นเป็นการที่ตรวจสอบแล้วก็ทำให้มันเกิดผลในทิศทางที่ดีก็สามารถทำได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยในเรื่องของการงานนะสิ่งที่เรากำลังได้เนี่ยเรื่องงานมีโอกาสอยู่แล้วแต่ที่ว่าเราจะลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นทำด้วยความรู้ความสามารถที่คุณเองเนี่ยมีอยู่แล้วด้วยหรือเปล่านะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ มีงานนะครับ คนที่เป็นพนักงานนะทำงานประจำเนี่ยหรือราชการเป็นอย่างไรบ้างดูซิในงานช่วงนี้นะมันมีเรื่องต้องตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะครับไพ่ขึ้นเป็นลักษณะคนที่รูปร่างอ้วนนะครับรูปร่างอ้วนหมายถึงการที่คุณเองอาจจะไม่ค่อยมั่นใจนะในสิ่งที่ ทำอยู่ในสิ่งที่ ต้องการการใจแบบด่วนๆเว้ยจะทำยังไงแบบนี้ดีไหมนะมันเริ่มไม่มั่นใจตัวเองแล้วว่ามันทำแล้วมันได้ดีหรือเปล่าอะยังไงต่อเนี่ยมันเริ่มการตัดสินใจอย่างที่บอกไปว่าจะหนึ่งจะสองจะทำยังไงดีให้มัน ได้ดีได้ผลตอบรับที่ดีในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการถูกการยอมรับจากหัวหน้างานจากคนรอบข้างจะทำยังไงดีมันการตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะยังไงต่อ ไพ่ขึ้นให้เรื่องให้เป็นในเรื่องของการที่เราตรวจสอบว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเราควรที่จะ ปรับปรุงปรับแก้และทำให้มันดียิ่งขึ้นอย่างไรมากกว่าไม่ใช่ว่าตัวคุณเองทำไม่ได้นะตัวคุณเองทำได้ด้วยความสามารถความรู้คุณมีอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่มั่นใจนะมันอาจจะเจอเรื่องหลายๆอย่างจนมันกระทบใจตัวเองเยอะจนเกินไปนะครับมาดูซิว่าไพ่จะ เตือนอะไรบ้างสิ่งที่ต้องระวังมีอะไรบ้างนะครับดูซิปั๊บไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่งดนะอยู่กับตัวเองก่อนแล้วก็ทบทวนตัวเองนะครับไพ่ขึ้นงดโซเชียลมันรวมไปถึงในเรื่องของการที่อย่าไปฟังคำคนเยอะอย่าไปฟังคำใครมากจนเกินไปสิ่งที่ไพ่กำลังบอกว่ามันค่อนข้างจะเยอะแยะวุ่นวายหลาย หลายคนก็หลายเรื่องนะร้อยคนก็หลายเรื่องนะมันก็ทำให้เราไขว้เขวในเป้าหมายตัวเอง ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องดนตรีนะหมายถึงการสร้างความสุขให้กับตัวเองผ่อนคลายจิตใจตัวเองไว้บ้างนะครับเพื่อจะไม่โฟกัสกับความทุกข์จนเกินไปและมันทำให้สมองมันตันนะมันคิดอะไรไม่ออกเออมันก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นเสี่ยงทายนะเสี่ยงทายนี่หมายความว่าเราต้องไปเล่นการพนันนะเอาไม่ใช่แบบนั้นเลยแต่เป็นในเรื่องของการที่บางอย่างนะมันก็ต้องลุกขึ้นสู้นะครับมันก็ต้องทำอะไรสักอย่างเห็นไหมเนี่ยไพ่ขึ้นเลขของสูงตั้งแต่เป็นไพ่ปัจจุบันแล้วนะครับดังนั้นมันเป็นไพ่ที่คู่กันนะดังนั้นบางอย่างก็ต้องลองทำดูจากการที่เราเนี่ยวางแผนไว้ดีแล้วจากการที่เราคิดแล้วก็ ดูวิเคราะห์ดูว่าควรจะเป็นอะไรอย่างไรแล้วก็ทำให้เต็มที่นะอย่าไปคิดเยอะคิดมากจนเกินไปจนมันไม่ได้ทำอะไรเลยอันเนี้ยระวังให้ดีมากๆเลยนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของคนที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือว่าเบื่องานในปัจจุบันแล้วนะจะดีหรือไม่นะครับในปัจจุบันดูซิ อ่ะดูสำหรับคนที่เปลี่ยนงานเป็นอย่างไรปั๊บไพ่ขึ้นเป็นดอกบัวมันก็ดีนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่มันไปทิศทางที่ดีด้วยนะครับยังไงต่อไพ่ขึ้นอิสรภาพอ่าไม่ได้แย่นะบอกเลยสองใบขึ้นมาค่อนข้างดีไปแล้วไม่ใช่ว่าไปพบเจอไม่ดีไปพบเจอสิ่งดีด้วยนะอ่ะอย่างไรต่อปั๊บจุดเทียนอีกโอ้โหชัดเจนเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้นะไม่ได้เป็นเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีเพียงแค่เราต้องรอบคอบนะต้องรอบคอบแล้วก็ต้องดูในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวเองด้วยว่าเอ้ยมันไปถึงจุดนั้นได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ในเรื่องความมั่นใจตัวเองด้วยกับการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้แย่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากตัวคุณเองรู้ว่า ฉันไม่ได้มาทางนี้นะฉันมาทางนี้ฉันชอบงานแบบนั้นฉันชอบงานนี้อยู่ตรงนี้แล้ว คุณเองมีความสุขมากนะในเรื่องของการที่ได้ทำอะไรบางอย่างแล้วเกิดความสุขและสามารถทำได้ต่อถ้ามันคิดได้แบบนี้ก็ไปได้เลยไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับอ่ะแล้วถ้าหากเราไม่เปลี่ยนแปลงล่ะนะครับไม่เปลี่ยนงานล่ะปั๊บ อืมมันก็มีความทุกข์นะมันก็มีความทุกข์ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของอ่า คล้ายๆกับงานศพนะครับคล้ายๆงานศพมันเกิดความทุกข์มันเกิดในเรื่องของจิตใจยังไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นเป็นสัญญามันมันเป็นในเรื่องของการที่เราตกผลึกตัวเองมากกว่าว่ารู้ก่อนว่าเราชอบงานแบบไหนรู้ก่อนว่าเรามีความสุขกับเรื่องใดนะเมื่อเข้าใจตัวเองเนี่ยไอ้เรื่องการตัดสินใจเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับยังไงต่อปั๊บเนี่ยมันเป็นการที่เราตัดสินใจไม่ขาดนะในเรื่องของการเรียนรู้การที่เรา เหมือนคาดหวังว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะดีขึ้นเหมือนคาดหวังว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะไม่มีทางจะเป็นไปไม่ได้นะบางสิ่งบางอย่างต้องยอมรับถึงความเป็นจริงบางสิ่งบางอย่างเราไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยบางอย่างถ้ามันเป็นความทุกข์ของเราและเราสามารถที่จะเลือกได้จงเลือกดีกว่ากับสิ่งที่ดีกว่ากับชีวิตของเรากับการทำงานของเราดังนั้นไพ่โน้มเอียงนะถ้าหากเลือกได้แล้วเป็นความสุขของเราด้วยเราก็จงเลือกในการเปลี่ยนแปลงยกย้ายได้เลยนะครับ เรามาดูในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรบ้างเรื่องธุรกิจส่วนตัว ไพ่ขึ้นเป็นในรูปแบบของการปรับเปลี่ยนนะครับการปรับธุรกิจที่บางอย่างมันมีปัญหาอยู่ไพ่ขึ้นปิดตาข้างเดียวนะมีบางอย่างที่ต้องจัดการแก้ไขค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วต้องระวังเหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่มันแก้ไขเนี่ยมันทำให้เราคิดไม่ตกนะครับจะแก้ไขอย่างไรดีจะทำอย่างไรให้มันมีการพัฒนาต่อมีการทำให้มันดียิ่งขึ้นมันเริ่มคิดมากคิดเยอะนะกับผลกำไรต่างๆที่มันไม่เป็นไปตามเป้านะไม่ไปตามที่เราต้องการเนี่ยเออยังไงต่อดูซิมันเกิดความเครียดสะสมเหมือนกันนะมันไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรมันเกิดความเครียดสะสมนอนไม่หลับนอน ปวดหัวนอนคิดพลิกแล้วพลิกอีกนะกลับหัวแล้วกลับหัวอีกนะมองนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่พอเนี่ยระวังเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของความคิดมากคิดมากไปมันก็ไม่ทำให้มันมีอะไรดีขึ้นหรือคิดอะไรไม่ออกหรอกนะครับอ่ะดูซิว่าและจะต้องทำอย่างไรนะแล้วสิ่งที่ต้องระวังนั้นมีอะไรบ้างในเรื่องของธุรกิจเรา ไพ่ขึ้นความหลากหลายเนี่ยหมายถึงเรื่องของการไปเจอผู้คนหลากหลายก็จะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างกับคนที่แปลกหน้ากับคนที่เราแทบจะไม่ค่อยรู้จักต้องไปชวนคนบางคนที่เราไม่ค่อยได้คุยเนี่ยหรือเจอบางคนที่เราไม่ได้ เรียกว่าอยู่คนละสังคมอ่ะมันจะทำให้เรามองเห็นและก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของอ่าปรับใช้ประยุกต์ใช้ในเรื่องของธุรกิจของเราได้ด้วยนะครับยังไงต่อไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ลองหาแนวคิดใหม่ๆนะคือดูหนังดูซีรีส์เนี่ยมันหมายถึงการที่เราไปดูนะดูผู้คนก็ได้นะไปดูพฤติกรรมคนก็ได้ก็จะช่วยทำให้มาปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอ่าปัญหาต่างๆที่เราเกิดขึ้นหรือปัญหาในที่ทำงานปัญหาในเรื่องของธุรกิจของเราที่มันเจอผู้คนมากมายแล้วมันรู้สึกเบื่อหน่ายมันรู้สึกแก้ปัญหาไม่ได้สักทีบางครั้งลองมองมุมต่างก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นปัญหาได้มากยิ่งขึ้นนะครับยังไงต่อไพ่ขึ้นสายเลือดคือส่วนใหญ่แล้วไพ่ขึ้นมันเกี่ยวกับผู้คนนะก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของผู้คนนี่แหละนะในเรื่องของการที่ถ้าหากเจอปัญหาเกี่ยวกับผู้คนมากๆมันก็ทำให้เราปวดหัวปวดใจเพราะเราไปเปลี่ยน นิสัยใครไม่ได้เลยดังนั้นมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจของตัวคุณเองมากกว่าว่าจะเข้าใจเรื่องผู้คนมากน้อยแค่ไหนและจะปรับอย่างไรให้ปัญหาเหล่านั้นนะมันลดน้อยถอยลงไปและก็ปรับใจตัวเราด้วยไม่ให้ไปโฟกัสไปคิดเยอะจนเกินไปและไปโฟกัสในสิ่งที่ถูกต้องในเรื่องของธุรกิจให้พัฒนาต่อไปต่อจะดีที่สุดนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของการลงทุนนะครับเราจะลงทุนเพิ่มดีไหมในห่วงช่วงนี้ในเรื่องของธุรกิจนะจังหวะดีหรือเปล่าดูซิ อย่างแรกคือการลงทุนปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการแต่งเติมการเสริมการทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของธุรกิจไพ่ขึ้นเป็นแต่งหน้านะยังไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการมันเจอคนดีนะมันเจอคนที่ถูกใจแล้วมาชวนในเรื่องของการลงทุนเหมือนกันอยู่ที่ว่าความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมันจะไปได้ต่อหรือเปล่านะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงนะการปรับสภาพสามารถทำได้นะนี่คือศักยภาพดีของคุณมีอยู่แล้วนะครับจงคิดบวกเข้าไว้แล้วก็จงลุยนะครับลุยในตามสติปัญญาของที่ตัวคุณเองมีนะครับในเรื่องของธุรกิจสามารถทำเสริมได้ตามสิ่งที่เราอยากจะทำได้เลยนะครับอ่ะไม่ลงทุนเป็นอย่างไรครับไม่ลงทุนก็ไม่ได้ไม่ได้มีผลนะไม่ได้มีผลเลยเพราะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของถ้วยรางวัลหมายถึงสิ่งที่มีสิ่งที่ทำธุรกิจเดิมเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาต่อทำต่ออย่างไรนะเนี่ยไพ่ขึ้นว่าธุรกิจเดิมเนี่ยมีดีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะคิดต่อทำต่อแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เป็นอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดก่อนก็ได้นะครับ ในเรื่องของความเสียดายมีไหมมันก็ไม่ได้เสียดายนะมันอยู่ที่ว่าเรามันเป็นกิเลสอะคือคนไม่มีใครคงไม่อยากรวยหรอกถูกไหมเราก็อยากลงทุนเพื่อจะอยากได้เงินที่มันมากยิ่งขึ้นถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ดูในลักษณะไพ่แล้วเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นและต่อยอดมากกว่าถ้าหากมันไม่เหนือบากกว่าแรงของเราถ้ามันไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งที่มันต้องแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ทำต่อได้เลยนะในเรื่องของทุนในเรื่องของธุรกิจที่มันเสริมเพิ่มเติมเข้ามานะลงทุนเพิ่มได้แต่ถ้าหากมันเฮ้ยมันสร้างปัญหาเพิ่มเรารู้สึกยังไม่พร้อมใจยังไม่พร้อมเนี่ยก็ทำปัจจุบันให้ดีก่อนนะก็ไม่ได้ว่ากันนะแล้วไม่ส่งผลปัญหาว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุนจะอยู่ที่ว่าคุณเองเนี่ยจัดการปัญหาปัจจุบันเนี่ยได้ดีแล้วหรือยังด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรามาดูในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเป็นอย่างไรในช่วงนี้ปั๊บการเงินไพ่ขึ้นหาเงินเพิ่มนะหาเงินเพิ่มเสริมเงินยิ่งหาเงินเยอะยิ่งขึ้นยิ่งดีนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของเทพเทวานะครับเทวดานะเทวดาหมายถึงเรื่องของโอกาสนะครับโอกาสต่างๆที่เข้ามาเทพเทวาอยู่ใกล้คุณและช่วยเหลือนะครับทำให้เรามีเงินมีทรัพย์มากขึ้นอย่างไรต่อไพ่ขึ้นอ่ะฟรีแลนซ์นะครับงานเสริมเงินเสริมนะมีเงินเข้ามาดังนั้นในช่วงนี้มันเป็นในเรื่องของการที่เรารู้สึกกลัวมากกว่านะอดีตมันรู้สึกกลัวในเรื่องของการเงินหลายๆอย่างที่เราพบเจอปัญหาแต่เราไม่อยากเจอปัญหาในปัจจุบันอีกนะแล้วเนี่ยมันเป็นการที่เราต่อสู้นะหาเงินเพิ่มหาช่องทางต่างๆที่เท่าที่จะเป็นไปได้หางานเสริมเงินเสริมต่างๆมันก็ค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจได้ด้วยอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับดูซิว่าในเรื่องของช่องทางการเงินเนี่ยมาจากช่องทางไหนนะครับดูซิ ช่องทางแรกนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอ่าสิ่งที่มีอยู่เดิมสิ่งที่ทำอยู่เดิมนะงานที่ทำอยู่เดิมเนี่ยนะจะช่วยในเรื่องของอ่าทรัพย์ที่มันเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็จัดการปัญหาสิ่งที่มันเป็นแล้วทำให้เนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันเป็นความสมหวังนะครับเป็นการที่ได้รับตามเป้าหมายตามสิ่งที่เราทำมันก็อาจทำให้จากสิ่งที่มันทำอยู่เดิมมันเพิ่มพูนเงินมากขึ้นกว่าเดิมถ้าเราทำได้ดีแก้ไขปัญหาได้ทุกจุดในเรื่องเงินเดิมๆสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นก็จะมีมาได้ด้วยเช่นกันนะช่องทางต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ ได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่นะแล้วก็เหมือนได้รับความเมตตานะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการผูกมัดการพบเจอพบปะผู้คนในช่วงนี้จะทำให้เกิดทรัพย์เกิดเงินเกิดทองกับเราได้ด้วยนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานความไว้เนื้อเชื่อใจนะความมีเสน่ห์เมตตาของตัวเรานะดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องเงินอาจจะมาในเรื่องของเสน่หานะมาจากเสน่หามาจากคนช่วยเหลือเกื้อกูลเราแล้วก็ได้ทรัพย์ได้เงินมาอาจจะได้แบบอยู่ได้มาเลยหรืออาจจะต้องทำอะไรบางอย่างให้อย่างเช่นไปทำงานให้เขาไปช่วยเหลือเขาก็จะได้ในเรื่องของกำลังเงินกำลังทรัพย์ตามมานั่นเองนั้นเราไปโฟกัสเรื่องของงานปัจจุบันของเราดีกว่าช่องทางหลักของเราและอันเนี้ยมันเป็นเหมือน สิ่งที่มันเสริมเข้ามาได้คือได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไปโฟกัสเรื่องสิ่งที่ทำในปัจจุบันแล้วจัดการปัญหาให้ดีในเรื่องเงินก็จะเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นอย่างไรนะโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเต้นรำนะครับของเทพนะครับมันจะมีพระศิวะ พระแม่พระพิฆเนศพระกันตุกุมารนะครับมันเป็นในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานของครอบครัวเป็นพลังงานของ สิ่งที่เราทำเรื่องของศีลธรรมเรื่องของการกระทำของตัวเองจะช่วยทำให้มันเสริมในเรื่องของโชคลาภนะครับอย่างไรต่อไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ธรณีนะครับในเรื่องของบุญในเรื่องของบาปในเรื่องของการกระทำนะไพ่ขึ้นย้ำเตือนนะในเรื่องของการทำคุณงามความดีของตัวเองจะส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภให้ดีแล้วก็เข้ามาแบบฟลุกๆนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพายนะคือมันโชคลาภจะมีแบบฟลุกๆมาแบบโดยไม่ตั้งตั้งตัวนะดังนั้นในช่วงนี้สิ่งที่ควรโฟกัสคือการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเอาไว้อยู่เป็นนิจนะครับทำทุกๆวันนะสวดมนต์ทุกวันก็ได้วันละนิดวันละน้อยวันละห้าทีสิบทีก็จะช่วยในการเสริมในเรื่องของโชคลาภให้มีเข้ามามากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกายนะครับสุขภาพกายเป็นอย่างไรปั๊บสุขภาพกายสุขภาพกายนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของหัวใจนะก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าในอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นหัวใจเหมือนกันถ้าเราสังเกตภาพไพ่ตั้งแต่ขึ้นมาแรกแล้วนะมันมีโอกาสที่จะเกี่ยวกับถ้าใครมีโรคประจำตัวก็แล้วกันเราต้องโฟกัสในเรื่องคนที่อาจจะมาจากครอบครัวนะอาจจะมาจากโรคประจำตัวนะใครเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วทุนเดิมอยู่แล้วก็ต้องระวังนะที่มันจะส่งผลต่อร่างกายของเรานะครับยังไงต่อไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เอ้ยบางอย่างมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ภาพกายบางอย่างก็ต้องหัวเราะบ้างนะมีความสุขบ้างมันจะส่งผลในเรื่องจิตใจเหมือนกันบางทีบางครั้งเราทุกข์ก็เราหัวเราะได้หาเรื่องสนุกให้จิตใจตัวเราดียิ้มให้กับตัวเองในกระจกไว้บ้างนะเป็นการทำภาพกายของตัวเราให้ดีให้มีความสุขเป็นทุนเดิมถึงแม้ว่าจิตใจตัวเราจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับยังไงต่อไพ่ขึ้นในเรื่องของการเร่งรีบการทรมานนะทรมานร่างกายตัวเองอาจจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะทรมานจิตใจทรมานร่างกายตัวเองทำโดยที่มันแบบกดดันร่างกายเกินไปแบกของเยอะเกินไป ต้องรีบไปทำนู่นทำสิ่งนี้ทำสิ่งนั้นโดยที่เราไม่ค่อยดูแลร่างกายไม่ค่อยได้กินกินอาหารไม่ตรงเวลาอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนเจอหลายๆเรื่องจนเราลืมดูแลร่างกายนะร่างกายก็สำคัญนะต้องดูแลให้ดีนะครับ ดูสุขภาพใจดีกว่าปั๊บ สุขภาพใจเนี่ยค่อนข้างเจอเรื่องเยอะนะไพ่ขึ้นเป็นแปดดาบเจอหลายๆเรื่องเข้ามาในจิตสภาวะจิตใจของตัวเรานะครับไพ่ขึ้นเป็นเจ้าชายถ้วยนะคือการฟังหัวจิตหัวใจต้องรู้จักใจตัวเองเยอะๆจากการที่เจอหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เออมันทำให้มีผลกระทบต่อจิตใจเรามากๆบางครั้งตัวคุณเองเนี่ยมันไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าตัวคุณเองรู้สึกอย่างไรแต่มัวแต่ไปมองว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไรกับเราแต่ต้องหันกลับมามองตัวเองบ้างว่าเราทุกข์อะไรให้กำลังใจตัวคุณเองด้วยนะเพื่อจะรักษาจิตใจตัวเราให้ดียิ่งขึ้นนะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น judgment นะหมายถึงเรื่องของทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณเองเลยว่าจะมีความสุขจะมีความทุกข์ในห่วงช่วงนี้มันยังพอที่จะปรับจิตปรับใจสร้างพลังใจตัวเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะเมื่อจิตใจดีร่างกายก็จะดีด้วยนะครับในเรื่องต่างๆเมื่อเราเข้าใจตัวเราไม่ว่าจะเรื่องนี้แค่ไหนมันมีสติมากขึ้นกับการที่เราโอ้โหเราต้องดูแลตัวเองและเราต้องเอ้ยเรามีภาวะตรงนั้นและเรามีภาวะตรงนี้และเราจะต้องจัดการสุขภาพร่างกายไปหาหมอบ้างนะดูแลร่างกายทานอาหารให้มีประโยชน์นะแล้วก็ออกกำลังกายนะมันก็มีการสร้างสติในตัวเองจะทำให้ในเรื่องของสุขภาพกายและก็สุขภาพใจของตัวเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับในเรื่องของ สิ่งที่เราเป็นนะไพ่จะเตือนอะไรบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นพระมาลัยนะครับพระมาลัยนี่หมายถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะครับเรื่องของบุญกุศลที่เราทำจะส่งผลในเรื่องของอสิ่งที่เราเป็นนะครับความสำเร็จของเราต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับในการที่เราได้รับความสำเร็จนะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มปัดเป่าในสิ่งที่มันไม่ดีจะกลับกลายเป็นดีมากยิ่งขึ้นจากการกระทำจากการใช้สติปัญญาของตัวเราจากการที่เรากล้าที่จะทำอะไรสักอย่างให้เกิดความสำเร็จนั่นเองอะอย่างไรต่อ ปั๊บไพ่ขึ้นเป็นพระอังคารนะครับพระอังคารหมายถึงการตะลุยการต่อสู้นะครับการปะทะการฝ่าฟันนะโอ้พระอังคารไพ่ขึ้นเป็นตกตำแหน่งพอดีกันเลยนะในเรื่องของอนาคตดังนั้นแล้วเนี่ย เราต้องเตรียมตัวในปัจจุบันให้ดีเพื่อจะเผชิญปัญหานะแล้วก็ต่อสู้ปัญหาให้มันผ่านพ้นไปได้ดีด้วยความรู้ความสามารถที่คุณเองเนี่ยมีอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและกด subscribe นะใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับดวงจะดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจดีเป็นพลังใจให้นะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number นะครับของคนเกิดวันศุกร์ดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะไปขึ้นเป็นเลขหกเลขเก้านะครับแล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของเลขสองเลขสามนะครับเลขหกเลขเก้าเลขสองเลขสามนะไพ่ขึ้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อุปสรรคอันตรายใดๆเนี่ยก็ไม่สามารถมาทำอะไรเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางการจะไปพบปะไปเจอผู้คนไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหาต่างๆนะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าดีนะเป็นการขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเราก็ช่วยให้เราเนี่ยได้รับความสุขมากยิ่งขึ้นเมื่อเรานำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบเราทำวอลเปเปอร์ก็ได้หรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ยิ่งดีในช่วงเดือนนี้นะครับ